เลนมาลองจุ๊บกันเถอะนะ
อะฮะอะไรนะพูดอีกทีสิ
นายนี่ตั้งใจฟังมากสิ ฉันอยากจะจูบกับเลน
เออ นอนละ
อย่าทำเป็นไม่สนใจสิเลน
ถ้าให้เดานะลินเองอ่ะชอบดูละครที่มีฉากจูบบ่อยไงล่ะลินเลยอยากลองกับผมใช่ปะล่ะ
ถูกต้องเป็นแฝดกันก็ต้องรู้ใจกันอยู่แล้วใช่ปะล่ะ
ก็อาการขนาดนั้นใครๆก็ดูออกทั้งนั้นแหละ
เมื่อวานในละครที่พี่ขู่จังเล่นคือมันมีอยู่ฉากหนึ่ง พวกเขากำลัง มันทำให้ใจฉันเต้นตึกตักตึกตักเลยอ่ะ ชอบจังเลย
นั่นมันก็แค่การแสดงอะนะ
มันไม่เหมือนกันนะเลน
เออ
เพลงหน้าเราก็ร้องเพลงแนวรักกันด้วยไม่ใช่หรือไงก็ต้องฝึกใส่ความรู้สึกลงไปในเพลงให้มากกว่านี้สิ
แต่วิธีอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะแล้วก็น่าจะดีกว่าจูบนะทำไมไม่ลองดูล่ะ
แล้วต้องทำยังไงอ่ะจับกดกันเหรอ
เฮ้ยให้ตายสิยังไงก็ต้องทำสินะก็ได้ก็ได้จะยอมให้ทีเดียวพอนะ
เย้เลนน่ารักที่สุดเลย
แต่มีข้อแลกเปลี่ยนหลังจากนั้นลินต้องซื้อไอติมกล้วยให้ผมด้วยล่ะ เออนี่มัน ชักจะเกินไปแล้วนะ
เลนคือว่ามันหัวใจฉันมันเต้นเร็วกว่าที่คิดเลย
เออ ฮะ
ทำไมต้องเขินด้วยเราก็หน้าเลนมันใกล้มากนี่นะฉันรู้สึกแปลกๆจังแต่หน้าเลนก็แดงแล้วนะเป็นเลยหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ฉันไม่เป็นไร
เอ้ยเจ้าพวกนั้นทำอะไรกันนะ